สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีนะครับ กุญแจรีโมท ของแอร์ครับ เซ็นทรัลแอร์ครับ ตัวนี้จะ มีรูปกดล็อกขึ้นครับ สงสัยเป็นเด็กกด อันนี้เราจะกดอะไรไม่ได้นะครับ กดปุ่มไหนก็ไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันครับ นี่ครับ เปิดก็ไม่ได้ เปิดก็ไม่ได้ ปิดก็ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันครับว่าแก้ยังไง จะเป็นโหมดล็อก นี่ครับ เราก็กด ปุ่มลดอุณหภูมิกับปุ่มบวกอุณหภูมิพร้อมกันนะครับ กดแช่ไว้ เห็นไหมครับ หายไปแล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถเปิดโหมดปกติได้เลย ครับ เรียบร้อย ส่วนประโยชน์ของปุ่มนี้ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถตั้งล็อกไว้ เพื่อไม่ให้เด็กเล่น หรือว่า มือเราไปสัมผัสโดน ปุ่มอื่นนะครับ อันนี้คือข้อดีของมัน ก็ มี ทริคดีๆมาแนะนำแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ